วันนี้มานั่งกับพี่หงวนนะฮะ
สวัสดีครับ
พี่หงวน ATCC ก็ ไม่เคยรู้จักกันนะครับ แต่ว่า ผมเข้ามาอยู่ในกลุ่มกล้องดูดาวครับ ซึ่งพี่แกก็เป็นคน ก่อตั้งกลุ่มนะพี่
เปล่าเปล่าผมตามเขามาทีหลังอีกที
ครับ
มา หัดสนใจพวกนี้ตามทีหลังน้องๆเขาอีกทีตามพวกพี่ๆเขาที่เล่นมาก่อน
ครับผม
อ่า
ก็ถ้าเกิดมองไปทางนี้นะก็จะเห็นกล้องดูดาว เป็นกล้องดูดาวเพียบเลยนะซึ่งพี่แกก็เป็นน่าจะเป็นทำงานสายวิศวกรสายช่างนะติดตั้งงานพวกโครงสร้างเหล็กพวกอลูมิเนียมคอมโพสิตนะ
ครับ ครับ
มีงานก็ติดต่อพี่แกได้นะแล้วก็
อ่า
น่าจะเป็นงานอดิเรกนะพี่
เป็น hobby
hobby นะเป็น
ถือว่าเป็นงานอดิเรก
ครับผมเป็นงานอดิเรกก็
อย่างหนึ่งครับช่วงเวลาว่างๆครับ อ่า
ทำกล้องดูดาวขายนะครับประกอบกล้องดูดาวขายแล้วประกอบกล้องตามสั่ง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะที่แกได้มาทำงานใกล้ๆกับบ้านผมนะซึ่ง ก็วิ่งมาหาพี่แกแล้วก็มาพูดคุยกันในวันนี้นะ
ครับ
มีไม่กี่คำถามครับวันนี้
ครับ
สำหรับ
ว่า
คนที่เหมือนผมเนี่ยผม
ครับ
อาจจะเคยมองกล้องดูดาวมาบ้างแต่ว่าเป็นกล้อง
ครับ
homemade นะครับ
ครับผม
ก็ ถามสำหรับ คนที่ไม่เคยมีกล้องดูดาวเนี่ย
ครับ
เรา เริ่มต้นเนี่ยเราต้อง มีอะไรบ้างในการที่จะดูดาว
เริ่มต้นสำหรับการดูดาวอันดับแรกๆเลย
จาก สำหรับคนเริ่มต้นเลย
ถ้าอยากเริ่มต้นจริงๆก็ให้รู้จัก ท้องฟ้าก่อน
รู้จักท้องฟ้า
รู้จัก รู้จักดวงดาวรู้จักกลุ่มดาวรู้จักตำแหน่งรู้จักอะไรเป็นอันดับแรกเพื่อที่เราจะได้
ครับผม
ถ้ามีกล้องเราจะได้ส่องกันได้ถูก
ครับ
ก็หลักง่ายๆไม่ต้องมีแผนที่ไม่ต้องอะไรฮะก็แอปในโทรศัพท์มีเยอะแยะเลยเราดาวน์โหลดเข้ามาส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราก็จะรู้ตำแหน่งรู้ชื่อรู้อะไรทุกอย่าง อ่า
หมายถึงชื่อแอปอะไรครับพี่
อ่ามีเยอะมีเยอะเป็นแอปของฟรีครับมีเยอะมาก
มีเยอะนะ ครับผม
แอปจะเป็นพวกStar Walk อย่างเงี้ย
ครับ
เยอะหลายตัวนะครับ
ครับ
พยายามให้ดูกันอีกทีแล้วกัน
ได้ครับ
ก็ แล้วต้องดูด้วยว่าอันดับแรกเราอยากดูอะไร
ครับผม
เราอยากศึกษาอะไรบนท้องฟ้า
ครับ
ที่ง่ายๆก็คือทั่วๆไปก็คือกลุ่มดาวต่างๆตามจักรราศีอย่างเงี้ยเราจะเป็นกลุ่มดาวกระจุกดาวดาวนั่นดาวนี่ตามจักรราศีทั่วๆไป
ครับ ครับผม
ดูดวงจันทร์ดูดาวเคราะห์อะไรพวกเนี้ยต้องเลือกกล้องให้มันถูกกับ สิ่งที่เราต้องการ
ครับ
หรือว่าจะดูแล้วต้องการถ่ายด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมเพราะว่าถ้าซื้อตัวเดียวมันอาจจะไม่จบภายในตัวเดียวก็ได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าส่องทั่วๆไปก็ ธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็ส่องดูได้เกือบหมดทุกอย่างนะตั้งแต่ท้องฟ้าทั่วๆไปยันดาวเคราะห์ดาวอะไรดูได้หมดเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเรื่องรายละเอียดเรื่องอะไร อย่างดูดาวเคราะห์อยากดูรายละเอียดอะไรของมันกล้องมันก็ต้องใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆนะความละเอียดอะไรก็จะเยอะขึ้น
ครับ
ครับประมาณนั้นครับ
ก็ ผมคิดว่านะ เหมือนกับผมเนี่ยเหมือนกับตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้กล้องดูดาวเป้าหมายแรกเลยคือดวงจันทร์เนาะ
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์ถ้าอยากจะดูดวงจันทร์เนี่ย ต้องใช้กล้องแบบไหนถึงจะดูได้ อย่างเก็บรายละเอียดได้สวยงาม สำหรับผู้เริ่มต้น
สำหรับผู้เริ่มต้นจริงๆกล้องเล็กๆทั่วไปขนาดตั้งแต่300มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ย
300 มิลลิเมตร
ครับผมกำลังขยายสัก15เท่า20เท่าพวกเนี้ย
ครับ
หรือแม้กระทั่งกล้องสองตานี่ก็สามารถดูดวงจันทร์ได้ใช่ครับใช่กล้องดูนกกล้องดูอะไรก็ดูดวงจันทร์ได้เห็นผิวขรุขระอะไร
กล้องส่องทางไกลดูกล้องดูนกเนี่ยนะ ครับ ครับ
เหมือนกันหมดนะ
ครับ
แต่ว่าจะต่างกันที่ว่าเพียงแค่ว่าถ้ากล้องมันใหญ่ขึ้นกำลังขยายเยอะขึ้นมันก็จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นแค่นั้นเองแต่เบื้องต้นถ้าอยากเห็นหลุมเนี่ยก็คือกล้องเล็กๆทั่วๆไปเนี้ยขนาดอย่างตัวเหลืองนี่ก็ประมาณ500มิลลิเมตรตัวนี้ก็เห็นหลุมสวยชัดเจนเลยแหละ
ครับ ครับ
ครับแต่ถ้าเพิ่มอุปกรณ์เสริมเข้าไปอีก อย่างเป็นพวกบาโลที่ช่วยในเรื่องของกำลังขยายก็จะได้กำลังขยายที่เพิ่มมากขึ้นก็จะสามารถเห็นรายละเอียดที่ ดีกว่าเดิม
ครับ
ชัดเจนกว่าเดิมประมาณนี้
ครับ ก็ ทีนี้ช่วยขายของให้นะ
ครับ ครับผม
<laughs> ของพี่เนี่ย hobby ของพี่เนี่ยก็คือ
ครับผม
หลักๆก็เล่นเองแล้วก็ทำขายด้วย
หลักๆเอาจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจขาย
อ่าครับผม
คือผมเริ่มต้นจากการที่แบบ เราหามาเล่นเอง
ครับ
แล้วคราวนี้ตอนที่เราหามันหายากมาก เราไปหาใน Facebook เสิร์ชหาในเพจต่างๆมันไม่มีใครขาย
ครับ ครับ
ตอนแรกเรามาเล่นเองปุ๊บแล้วก็มีคนมาขอซื้อ
ครับ
มีคนมาขอแบ่งไปใช้
ครับ
จากนั้นเราก็เลยหามาเก็บไว้แล้วก็เป็นการแบ่งกันใช้มากกว่า อย่างสติ๊กเกอร์ที่ทำมาก็เพื่อนทำร้านสติ๊กเกอร์ก็อุดหนุนมึงทำให้กูหน่อยอะประมาณนี้ก็เลยเริ่มต้นมาทำไม่ได้จริงจังเลยมากมายก็คือ
อ่า ครับ
หาให้เพื่อนๆเราไว้เล่นมากกว่าเพื่อนๆในกลุ่ม
ครับ
ก็อย่างถ้าเขาไปร้านมือสองญี่ปุ่นเองอะ ถ้าเขาไปเจอของเขาไม่รู้ว่ามันขาดอะไรมั่งมันต้องเติมอะไรมั่ง มันต้องมีส่วนประกอบอะไรมั่งเพื่อจะให้ได้ส่องได้ใช้งานได้ปกติ
ครับ ครับ
เหมือนคนทั่วไปมือสอง เราจะลำบากเราก็เลยเก็บมารวบรวมบางตัวก็มาเป็นซากมาทำบิ้วใหม่จนมันใช้งานได้แล้วค่อยแบ่งขายกันไปประมาณนั้นครับ
ครับผม สำหรับมือใหม่นะถ้าจะดูถ้าจะได้กล้องดูดาวสักตัวหนึ่งก็ต้องมีงบประมาณเท่าไหร่ได้
จริงๆงบประมาณเริ่มต้นถ้าตัวที่แบบพอดูได้ ทั้ง เรื่องความแข็งแรงของขาตั้งคุณภาพของเลนส์ของอะไรถ้าเป็นมือสองญี่ปุ่นก็อยู่ประมาณสัก3,000ต้นๆ
ครับ
ขึ้นไป ถึงถ้ามันแล้วแต่จะหาได้บางทีถ้าเราได้ของมาถูกเราก็ขายถูกประมาณนั้นก็คือหลักๆเริ่มต้นประมาณถ้า2,500 3,000เนี่ยก็คือเริ่มต้นสำหรับมือสมัครเล่นได้เลยส่องดูได้ทุกอย่างเหมือนกันนะ ถ้ามีงบ เราดูทิศทางเราว่าถ้าเรามีงบต่อถ้าเราชอบ เราค่อยลงทุนไปจัดหนักๆไปเลยพวกนี้
ได้
ครับ
ก็คือว่า ถ้าเกิดมีงบประมาณก็
ครับ
ปรึกษาพี่หงวน
ได้ครับได้ได้ตลอดครับผม
ได้เลยนะครับติดต่อมาทางเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในวิดีโอนะครับนะ
ครับผม ได้ได้
ก็ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่หงวนมากๆครับที่แนะนำ
ครับ ขอบคุณเช่นกัน
ความรู้เบื้องต้นในการดูดาวนะครับตอนเด็กๆเนี่ยผม
ครับผม
อยากจะดูดาวนะแต่ว่าตอนผมทำงานเนี่ยผมไม่ได้แหงนมองท้องฟ้าเลยเพราะว่าผมเลิกงานก็เหนื่อยนะ
เรา เรา ใช่
ผมเหนื่อยแล้วก็หาเงินนะ
หาเงินน่ะ คือประสงค์หลักก็คือเราทำมาหากินด้วย
ครับผม
ก็เหมือนกันแต่คนที่อยู่ในกลุ่มก็เหมือนกันก็คือมาตามฝันในวัยเด็กกันนั้นนะที่ว่าอยากมีกล้องดูดาวอะไร
โอเค ครับ
อยากดูดาวอยากดูท้องฟ้าดูดาวเสาร์ดาวพฤหัส
ครับผม
สมัยเด็กมันไม่มีปัญญาหาเราอยู่บ้านนอกกันเลยลำบากไป
ครับ
โอกาสที่จะเห็นกล้องจริงๆมันแทบไม่มีเลยครับ
ครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หงวนมากๆครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ อันนี้ก็เป็นชุดใช้งานอัตโนมัติระบบติดตามดาวจาก ชุดกล้องของพี่หงวนนะ ATCC นะจำรถตู้
เป็นชุด DIY
นะ ชุด DIY นะ ก็คือมีตัวควบคุมนะครับ
ครับ
ตัวควบคุมมอเตอร์ติดตามดาวนะ อันนี้มันใช้ร่วมกับแอปใช่ไหมพี่
แอปในโทรศัพท์ครับ
ชื่อแอปอะไร
ชื่อแอป Sky safary ครับ
Sky safary นะครับผม
ครับผม แอปตัวนี้
Sky safary
ตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อระหว่าง
ครับ ผ่านบลูทูธหรือเปล่าพี่
โทรศัพท์กับ ตัวนี้ใช้ Wi-Fi เป็นโมดูล
Wi-Fi นะ
Wi-Fi
โมดูล Wi-Fi
ครับ มันจะอาศัยเซ็นเซอร์ทุกอย่างในของโทรศัพท์ทั้ง GPS ทั้ง Accelerator อะไรทุกอย่าง
อ๋อมันรู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งไหนของโลกแล้วก็มันจะหมุนดวงหมุนกล้องเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ไปยังดาวดวงนั้นให้เองเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เดี๋ยวรอ connect อยู่แป๊บหนึ่งมันจะช้านิดหนึ่ง
ต้องมีเน็ตนะพี่นะ
ไม่ได้ใช้สัญญาณเน็ต
ต้อง อ้าว
เนี่ย
ใช้
connect ได้ละ
โอ้โหนี่นะ
ครับ ย้ายไปเริ่มเลย ย่อมันลงก่อน ต้องทำการ alignment ก่อน
ครับ
ถ้า alignment เสร็จ ไฟมันจะกระพริบที่นี่
ครับ
เราลองจะไปดาวสักดวงหนึ่งตอนนี้เราหันหน้าไปทางทิศเหนือ
ครับผม
เราอ้างอิงจากดาวเหนือเราจะ ไปดาวที่ใกล้เคียงตอนนี้ไม่มีดาวอะไรขึ้นเลย
ครับ
ดาวเวก้าอยู่สูงไป โอเคดาวพฤหัสขึ้นแล้วมันจะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
พฤหัสดาวเสาร์เราจะ สั่งงานมันไปที่ดาวพฤหัสเลย
ครับ
เริ่มทำงานแล้ว
อ๋อมันก็จะหมุนไปหาดาวเองเลยใช่ไหม
ครับตำแหน่งดาวถ้าเป็นกลางคืนเราจะเห็นอยู่ตรงนี้มัน
ครับ
จะหมุนไปทางนี้พอดีตะวันตกเฉียงใต้ประมาณสัก20 องศา เป็นชุดง่ายๆฮะชุด DIY ครับ
ชุด DIY ตัวนี้งบประมาณ
ประมาณ 4,000 กว่าๆ
4,000 กว่านะครับนะ
4,000ถึง 5,000 พร้อมติดตั้ง
แต่ถ้าพี่ทำขายนี่พี่ขายกี่บาทเนี่ย
ขายประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เนาะ
เราไม่ได้เอาอะไรกันคือแบ่งปันกันใช้
ครับ
ครับ เริ่ม หมุนหาเรื่อยๆในจอมันก็จะโชว์ตำแหน่งว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วจนกว่ามันจะถึงเป้าหมาย
ก็จะเปลี่ยนไป นั่นนะพูดจุด
นะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่ดาวพฤหัส
ครับ
ตัว cursor มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ตามการหมุนของกล้อง
ครับ
ดวงจันทร์ก็กำลังขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราลองสั่งไปหาดวงจันทร์ถึงดาวพฤหัสก่อน
ครับ Sky safary นะ
ครับ
สุดยอดเลย
ถึงแล้ว
ตอนนี้ก็ใกล้ถึง ดาวพฤหัสแล้วนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องมือช่วยแบบนี้นะเราต้อง
อืม ใช่ถึงแล้ว
กางแผนที่ดาวใช่ไหม
ใช่ใช่
กางแผนที่ดาวใช้เข็มทิศ
กลางแผนที่ดาวใช่ครับ
ใช้เข็มทิศกางแผนที่ดาว
เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะล็อกตำแหน่งแล้วมันก็จะ หมุนเคลื่อนที่ตามดาวพฤหัสไปเรื่อยๆ
ติดตามไปเรื่อยๆครับ
ในความเร็วที่ปกติเท่ากับดาวเคลื่อนที่
ครับผม
ตอนนี้ดวงจันทร์อยู่ต่ำๆเราลองไปที่ดวงจันทร์เลย ตอนนี้สั่งงานให้มันหมุนไปที่ดวงจันทร์มันอยู่ตำแหน่งต่ำลงอยู่ประมาณสัก10
ครับผม
องศาได้
ทีนี้เราก็จะได้ ไม่ต้องเล็งเองละ สุดยอดเลยพี่ เดี๋ยวผม เข้ามาอัปเดต